สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นจีนบ่ายวันที่ 8 นะครับ จีนบ่าย เช้าเปิด 98734 ปิดบวกนะครับ เปิดลบปิดบวก 77958 เปิด 93211 นะครับแทนขอคิดหุ้นบวกนะครับผม เน้นไปที่ 43 นะครับ 2 ชุดนะ2403 กับ 1493 หลักร้อยใส่ 7 เหมือนเดิม ก็เป็น เน้นไป 4 นะครับ 724 เนาะ714 นะครับ ชุดเดียวเป็น 724สำหรับหุ้น จีนรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายนี้เนาะแป๊บหนึ่งนะกลับไปดูว่าหุ้นบวกหุ้นลบ หุ้นไปบวกนะครับ ก็เน้นไปครับ 4 แล้วก็เน้นไปที่ 724สำหรับหุ้นจีนรอบบ่ายตามนิเคอีไปเลยนะครับสำหรับจีนบ่ายนี้ก็ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ